มูทูแล้วคนสวยอะ คนสวยตานา <laughs> คนสวย คนสวยทำไมหน้างอ อ้าวมูทูมา <laughs> มูทูมามูทูมา นั่งข้างพี่เพลินก่อนนั่งข้างพี่เพลินก่อนแม่ไปเปิดม่านแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะเก็บที่นอนนะ ลูกสาวทั้งสองตัว อ่ะ อันนี้ของใครนี่ โอเค เนี่ย ไหนดูคนสวยดิไหนดูลูกสาวคนสวยดิคะเดี๋ยวแม่แค่คิดตานิดนึงอ่ะเงยหน้าขึ้นมาหน่อยดิเงยหน้าลูกสาวคนสวยหน่อย ลูกสาวคนสวยได้ยินทะเลท้อกับป้าป้าไม่ให้ลงไปด้วยเอ๊ะวันนี้ทำไมพาเพลินดูตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าอ้วนนะดูโตอ่ะทุกคน ดูมันโตมันแบบเนี่ย ฮะ โตเต็มตัวแล้วเหรอโตเต็มวัยเหรอ <laughs> นี่อีหนูแค่ตื่นมาช่วยแม่เก็บขี้น้องตอนตี 4เท่านั้นเองทำไมถึงแบบ ทำเป็นงู <laughs> ไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้มันขี้แค่กลางคืนแค่2 ครั้งแล้วนะคะปกติแล้วนะก็คือตี 4นี่คือถือนะว่าเป็นวันใหม่แล้วนะ แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยรอบเดียวท่านเองแม่กับป๊าก็ยิงยาวได้ไม่ต้องตื่นระหว่างกลางคืนแล้ว แต่ว่าหนูขี้ตอนเช้าอีกวันใหม่เนี่ยมันเช้าไปนิดนึงอะลูกตี 4อะเข้าใจไหมคะเราอยู่ด้วยกันไปเราก็ปรับไปเนาะพี่เพลินเขาก็ปรับนะจากเขาขี้ตี 4เขาก็ปรับไปขี้ 8-9 โมงนะพอเขาโตแล้วอะ อ่ะโอเค ขอเก็บที่นอนก่อนนะคะขอเก็บที่นอนก่อนนะ ขอแม่เก็บที่นอนก่อนคนสวยเอ้ยทำไมลูกสาวสวยจังเลยอวยลูกตัวเอง เดี๋ยวอยู่ไกลๆหน่อยมองไม่เห็น อ่ะ ห่าวแล้วห่าวอีกทำไมอ่ะทำไมห่าวแล้วห่าวอีก <laughs> พาเพลิน อ่ะ พาเพลินอ่ะไป กินหนมกินหนมพาเพลินต้องไปนอนรอตรงไหนก่อนอ่ะเอาไปให้หนูเนี่ยพาเพลินต้องรอตรงไหนก่อนแม่จะเก็บที่นอนไปเข้าที่หนูนอนหนูแล้วเร็วลุกอึ๊บ ไปแล้วแล้วแม่เก็บที่นอนคนเก่งรอตรงไหน อ่ะคนเก่งไปรอตรงไหนคะ อ่ะไป ตาไปรอตรงไหนก่อนคนเก่งอ่ะแม่เก็บที่นอนไปนอนรอที่เบาะหนูก่อน ไปค่ะให้แม่เก็บที่นอนก่อน หรรษาล่ะ หรรษาดูอย่างพี่เพลินได้ไหม อ่ะไปนอนกับพี่เพลินได้ไหม ไม่ อ่ะเดี๋ยวเก็บที่นอนก่อนค่ะ เอาไหมขนมแม่ เอาเปล่าเอามานั่งสวัสดีค่ะทั้งคู่อ่ะนั่งลงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพร้อมกันพาเพลินน่ะพาเพลินสวัสดีค่ะ ยังอีกแน่ติดเล่นไม่ต้องกินแล้วนะ ทีละคนปกติเวลาไม่ถ่ายเนี่ยแม่โอจะให้พร้อมกันไงแต่ว่าอันเนี้ยถ่ายคลิปต้องทีละคนเนี่ยหรรษาเขาก็จะเป็นอาหารเม็ดค่ะอ่ะนี่อ่ะ โอเค โอเค อ้าวไปเดี๋ยวรอลงข้างล่างหนูรออยู่นี่ให้พี่เพลินไปฉี่ก่อนนะแม่พาพี่เพลินไปฉี่หนูรออยู่นี่อ่ะพาเพลินตุ๊กตามาลูก เร็วเอาตุ๊กตามา พาเพลินแล้วไปฉี่กันป้ารออยู่ข้างล่างแล้วเอามาตัวหนึ่งเอาง่ายๆดิลูกเนี่ยอันนี้ง่ายๆอ่ะไป หรรษารออยู่นี่นะหนูเก่งมากลูกเดี๋ยวแม่พาพี่ไปฉี่ก่อน ไป ไป ไปลงเลยลงเลยลงเลย ไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย เอาเลยไปฉี่ก่อนไปไปไป แล้วไปเอาผ้าอ้อมยัง ป้าขึ้นบ้าน ป้าจะยังไงจะบอกป้าหรือเปล่า จะบอกป้าก็ไม่บอก อ่ะบอกป้าเขาหน่อยดิ อ่ะไม่บอกนะอ่ะงั้นขึ้นยังไงป้าเขาจะไปซื้อผ้าปูฉี่ให้น้องลูก ไป ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ป้าไปน้องรออยู่เร็ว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 น้องรออยู่ไม่ต้องไปสนใจเขา ไปเร็วๆน้องรออยู่นะ น้องรออยู่ข้างบนแล้วจิ๋วอะ ไป มาเข้าห้องนี้ลูกเข้าห้องนี้อ่ะมา อ่ะเนี่ยเห็นไหมน้องรออยู่เนี่ยเห็นไหม น้องรอแย่งของอยู่อ่ะไปเข้าไปเลยหรรษาก็เข้าไปเลย ดีใจเหรอพี่กลับมา ดีใจเหรอเดี๋ยวแม่ไปปิดไฟก่อน แย่งพี่เขามาแล้วก็เอาไปสิ อ่ะเอาไป อ่ะพาเพลินนั่งรอให้แม่เช็ดตูดก่อน <laughs> ได้ยินไหม อะไรเนี่ย ฮะ อะไร ฮะ เป็นวัว <laughs> เป็นวัวลูก ทำไม <laughs> ประมาณแย่งของได้แล้วแบบเหมือนอวดปะ ของฉันฉันได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจมันคำรามทุกครั้งที่มันได้ของมาคาบอะแย่งของพาเพลินได้อะ เรียบร้อยนอนรอป๊ากันสองสาวนะแม่ก็ปิดคอมก่อนเข้าใจไหมทำไมหน้าตาแบบประตูห้องน้ำลูก หรรษา ดูทีวี ดูทีวีเหรอเห็นอะไรสีแดงๆไม่ได้เลยจริงๆนี่นักข่าวช่องโมโนเขาใส่เสื้อสีแดง นี่ เห็นปะหรรษามันก็มอง อะไรแวบๆที่เป็นสีแดงอ่ะ เออเว้ย อ่ะ มันหาที่นอนละ มันยังไม่ได้กลิ่นแม่มันไงกลิ่นผ้าห่มแม่มันไง มันได้แต่กลิ่นผ้าห่มฟ้ามัน อ่ะหมุนใหญ่ อ่ะ อ้าวกัดหนอกัดผ้าห่มอ่ะป้า ขาดแล้วนะผืนเนี้ยขาดไปรูนึงแล้ว น่ะคือดึงด้วยขุดด้วย
ที่นอนไง
นอนเฉยๆไม่ใช่กัดผ้านะลูก พาเพลินดูน้องนี่น้องกัดผ้าเปล่า พาเพลินบอก นั่นไงนั่นไง ป้ามันดึงมันกัดหรรษา เนี่ย ดูทำหน้า เดี๋ยวแม่หันไปอีกทีนะกัดนะ โดนนะ อ่ะดีมาก นอนกันหมดละ นะจิ๋วอ่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปนอนเบาะเขียวเองมีหมอนพร้อมยังเดี๋ยวแม่ไปนอนเบาะเขียวเองเพราะว่าคาดว่าแม่จะไม่มีที่นอน <laughs> เริ่มรำคาญแม่พูดเหมือนพี่มาแล้ว เนี่ยเห็นปะ เนี่ยที่เนี่ยต่อไปหรรษาโตขึ้นอ่ะจะไม่พอค่ะที่อ่ะ แม่โอก็คงจะต้อง <laughs> ขยายที่นอนอ่ะ ขยายฟูก เพิ่ม <laughs> คือหลังจากทำงานเสร็จคือต้องหายกเก้าอี้ออกแล้ววางฟูกนอนแทนอ่ะ <laughs> ชีวิต <laughs> มันรอเลยเหรอ มันรอเลยเหรอ ฮะมารอเลย ขนมก่อนนอน อ่ะแล้วนู่นนะ แล้วนู่นนะไม่มาเหรอเอามา ลุกมา เออมา มาสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะทั้งคู่อ่ะ เอาเร็วอ่ะหรรษาแล้วคะ เออ อ่ะให้พี่เพลินก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวน้องสาแป๊บหนึ่งอ่ะน้องสา3 เม็ดอ่ะไปแล้วก็เข้าที่กันแม่เก็บขนมก่อน เชิญค่ะเข้าที่ค่ะ <laughs> กินขนมทิพย์เหรอกินขนมทิพย์เหรอเนี่ย ไปเข้าที่ไป เร็วเร็วไปเลยเข้าที่พี่น้องไปเข้าที่นอนอ่ะขนมทิพย์อ่ะขนมทิพย์ <laughs> ไปพาเพลินเข้าที่ ไปเร็วเข้าที่นอนเข้าที่นอนเชิญค่ะเข้าที่ค่ะหรรษาไม่มีแล้วมือเปล่าแล้วไปลูกพี่เพลินเข้าที่แล้วหนูไปนอนเจ้าขนมทิพย์ ไอ้ตูดหมึกไม่มีแล้วลูกไป ไปโอเค